คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย ครับผม สวัสดี FC นะครับ ที่เบิ่งช่องกฤษนาคาอยู่เด้อครับผม มื้อนี้กฤษนาคาอยู่ศาลเจ้าจอมนรินทร์นะครับ อยู่อำเภอภูเวียงนะครับ มื้อนี้สิพา FC เฮามาขอโชคขอลาภขอหวยใส่วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อกี้เลขคำคูหังดันไปออกหวยเพื่อนบ้านก่อนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีลุ้นคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาขอนะครับ ศาลเจ้าจอมนรินทร์เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอภูเวียงเฮานะครับ เพราะว่ามีเรื่องแปลกๆมากมายนะครับ ที่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะคือกัน ซึ่งชาวอำเภอภูเวียงหรือละแวกใกล้เคียงก็ให้ความเคารพนับถือนะครับ บ่ว่าสิมากราบไหว้มาขอพรนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็สิมีรถมาบีบตรงบีบแตรอยู่ประจำนะครับผม แล้วก็จะมีร่างทรงที่มาประจำหรือเป็นจ้ำนะครับ ที่เพิ่นมาประจำอยู่นี่ มีร่างทรงมาอยู่ประจำแล้วครับผม ตอนนี้ผู้ใดจะมากราบไหว้ก็มาขอคำแนะนำหรือมาขอทราบประวัติเจ้าจอมนรินทร์จากร่างทรงหรือจ้ำเฮาก็ได้ครับผม มื้อนี้กฤษนาคาได้จุดธูปไว้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการจุดธูปไว้แล้วล่ะ แต่ว่าสิพา FC เฮาย่างเลาะเบิ่งนะครับ ว่าบริเวณรอบข้างว่าเป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็จะมีข้างบนนะครับ ด้านหลังศาลจะมีเพิ่นบอกว่าเป็นปู่พญานาคนะครับ เป็นศาลของปู่พญานาคอยู่หั่น แล้วก็จะมีเพิ่นว่าปล่องน้ำ มีคนไปตักน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็คุหลุดมือ แล้วก็มาโผล่อยู่หน้าศาลนี่นะครับ เกิดขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นอยู่หลายเทื่อนะครับ สร้างความแปลกใจนะครับ ให้กับชาวบ้านผู้ที่เห็นเหตุการณ์นั้นนะครับ ตอนนี้
เป็นอีกหนึ่งชั้น
ครับผม อยู่ข้างบนนะครับ มีสองชั้นจากศาลด้านล่าง แล้วก็ขึ้นมาข้างบนจะเป็นอีกชั้นหนึ่ง เป็นศาลสองชั้นนะครับผม นี่ก็เป็นสถานที่กราบไหว้
ที่ศักดิ์สิทธิ์
นะครับ เห็นบ่ครับสังเกตเบิ่งว่า
ก็
รถคันใดผ่านไปผ่านมาก็จะบีบแตร
สาธุ
บอกนะครับ บีบแตรขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา คันได้มีโอกาสผ่านมาทางอำเภอภูเวียงนะครับก็ มา สักการะบูชาหรือมากราบไหว้มาขอพรได้นะครับ เดี๋ยว กฤษนาคาจะพา FC เฮาไปเบิ่งนะครับ ลงไปเบิ่ง ศาล อีกหม่องหนึ่งจะเป็นศาลของ ปู่ศรีสุทโธนะครับ พญานาคราช จะอยู่นู้นครับจนเดี๋ยวจะพาลงไป เดี๋ยวตอนนี้ให้เบิ่งรอบข้างก่อนนะครับพอประมาณการ ว่าเถิด บางเทื่อผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อยากมาชมเนาะครับมาชมมาขอ โชคขอลาภ สถานที่ด้านล่างเพราะว่าตอนนี้กฤษนาคาอยู่ชั้นที่2นะครับ มีสร้างคู่บารมีนะครับ
สร้างคู่บารมีปู่
ตามประวัติคร่าวๆ เพิ่นว่าปู่นรินทร์นี่ เป็นคนประเทศลาวนะครับ
โอ้
โอ้ ฟาร์มไก่ครับ <laughs> ฟาร์มไก่ชนอันนี้เป็นไก่ที่เพิ่นเอามา ถวายนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นว่ามันหลายแฮงเพิ่นก็เลยบ่ให้เอานำไก่มาถวายเพิ่นก็เลยมาเก็บให้เป็นสถานที่เก็บนะครับ อยู่ตรงนี้บ่ว่าจะเป็นม้าเป็นไก่เป็นหยังเพิ่นก็จะมาเก็บร่วมกันอยู่นี่ นะครับ มันหลายแฮงแล้วตอนนี้เพิ่นก็ขอนะครับ ขอผู้ใดมากราบไหว้ก็บ่ให้ นำไก่มา นำม้านำช้างมาเพิ่นโอ้ยจะแม่นหลายแฮงครับเป็นฟาร์มไก่ชนเลยตัวนี้เนาะครับ ตอนนี้กฤษนาคาได้จุดธูปไว้อยู่ข้างล่างขอพรไว้ยามนั้นเฮาจังไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวตอนนี้จะขึ้นไปเบิ่งศาลปู่นี่ครับมาแล้วครับ ผมพามาฮอด ปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับ มันจะมีบ่อน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้แหละที่กฤษนาคาได้กล่าวไว้นะครับ ครับเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้แห้งแล้งแล้ว <laughs> บ่มีน้ำแล้วครับเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ก่อนนี่เขาเจ้ามาตักน้ำอยู่นี่กัน แล้วก็เฮ็ดให้คู่หลุดมือ นะครับแล้วไปโผล่อยู่หน้าศาลนะครับสร้างความประหลาดใจและแปลกใจ ให้กับผู้พบเห็นนะครับ ผู้ใดมาก็เข้ามากราบไหว้มาสักการะบูชาเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปลุ้นกันว่า กฤษนาคาจุดธูปขอพรตั้ง จิตอธิษฐานให้ FC เฮาผู้ใดเบิ่งช่องกฤษนาคาอยู่ให้มีโชคมีลาภมี ความเจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆนะครับให้ได้ถูกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คน นะครับเบิ่งว่ามันสิเป็นเลขตัวใดนะครับ เอาเดี๋ยวตอนนี้กำลังกลับลงมาแล้วครับ สิไป เบิ่งเลขที่กฤษนาคาจุดไว้ เดี๋ยวจังไปลุ้นนำกันว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับ ครับ มา ครับผม มาฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้ว มาที่นี่มาเบิ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ มาแล้วครับ FC ครับ เลข 39 หรือ 93 หรือ 99 นะครับ เป็นเลข 3 ตัวเนาะ เลขในธูปนี่ แก้ได้ 3 ตัว ก็ขอให้ FC เฮามีโชค มีลาภกันสู่ผู้สู่คน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม